สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว sound card นะครับเป็น Maono นะครับ AU-AME2 นะครับเป็น sound card มือ2นะครับที่ผมได้รับมานะครับเป็นสินค้า turn จากลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะได้สินค้ามาเป็นพร้อมกล่องเลยนะครับ ลูกค้าซื้อน่าจะกันยาปี 66 นะครับถ้าจำวันที่ไม่ผิดนะครับ สินค้าก็จะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเต็มกล่องเลยนะครับ มีกล่องมาให้ครบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมให้มาในกล่องนะครับก็จะมีนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ คล้ายๆกับใบคู่มือนะครับนี่ มีอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นบัตรขอบคุณนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ต่อมาในกล่องก็จะมีกล่อง ที่เป็นสาย TS นะครับ TRS 3.5 มิลนะครับ2เส้นให้นะครับเอาไว้สำหรับต่อไลฟ์สดนะครับ กล่องก็จะมีโฟมข้างในบุบแบบนี้นะครับครบนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บสายนี้แล้วกันนะครับ เก็บสายนี้แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือผมก็จะเก็บไว้ในกล่องนะครับ แล้วก็ที่แถมมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเส้นUSB Type C นะครับ to USB Type A นะครับ ตัวนี้นะครับเส้นที่เป็นสีดำๆนะครับผมต่อเข้าไปยังคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อบันทึกเสียงผ่านโปรแกรม OBS นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ฟังจาก OBS โดยตรงนะครับ การต่อก็ อันนี้เขาจะเป็นหนังสือไกด์ให้นะครับว่าต่อแบบไหนได้มากนะครับก็ ถ้ามาดูตามไกด์นะครับที่เขา แถมมาให้นะครับก็จะมีนี่นะครับ เขาจะบอกว่าเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับอะแดปเตอร์เป็น5โวลต์นะครับ Type C ซ้ายสุดนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เห็นไหมเอ่ย ปุ่มแรกกลมๆเป็นปุ่มเปิดปิดอันที่2เป็นปุ่มไฟนะครับอันที่3เป็นปุ่ม สายเสียบ USB Type C นะครับ USB Type C ของไฟเลี้ยงนะครับ ใช้หม้อแปลงอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ5โวลต์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแถมไปให้นะครับตัวนี้สายสีขาวๆนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่อง USB Type C นะครับ เขาจะเขียนว่า USB C นะครับตรงนี้นะครับ เขียนว่า USB C นะครับก็เอาไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับตามรูปที่ไกด์เขาให้มานะครับ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับคำว่า Live นะครับต่อเข้ากับมือถือนะครับเพื่อเอาไว้ stream สดนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่อง aux in นะครับ aux in ตรงนี้นะครับกล้องไม่โฟกัสนะเดี๋ยววางต่ำๆต่อมาช่อง aux in นะครับก็เอาไว้สำหรับต่อเข้ากับมือถือนะครับในกรณีที่เราจะใช้แจ็คนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องไมค์นะครับไมค์ที่เป็นช่อง TRS 3.5 มิลนะครับ TRS 3.5 มิลก็เหมือน เป็นแบบนี้นะครับ 3 TS 3.5 มิลเป็นแบบนี้นะครับ ไมค์ที่เป็นแบบคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่อง insert นะครับโอ้ย ช่องเดี๋ยวเอาช่องนี้ก่อน ช่องปรับแรงดันของความเร็วไมค์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเขียนบอกหน้าสกรีนว่าคอนเดนเซอร์ ใช้ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าไมค์ dynamic นะครับ ก็ใช้เป็นตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ก็คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นไมค์ Shure SM58 นะครับ เป็นไมค์ dynamic นะครับ ตรงนี้ ผมผลักมาตรงกลางนะครับ ส่วนใครถ้าจะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่ใช้ไฟเลี้ยง 48 โวลต์ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องผลักมาทางด้านซ้ายนะผลักสวิตช์มาด้านซ้ายก่อนนะครับ ต่อมานะครับรูกลมๆจะเป็นรู insert นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับกีตาร์ก็ได้นะครับ เบสก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับรู insert นะครับ ต่อไปช่องขวาสุดกลมๆนี่จะเป็น combo jack นะครับ combo jack เอาไว้ใช้สำหรับช่องไมค์นะครับ ช่องไมค์ตอนนี้ผมก็เสียบอยู่ช่องไมค์นะครับ ตรงนี้สีเหลืองๆนี้นะครับดำๆเหลืองๆนี้นะครับ เป็นช่องไมค์นะครับ ผมใช้อยู่ ต่อกับไมค์ Shure SM58 นะครับ ไกด์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบที่เขาไกด์ให้นี่นะครับ ช่องหนึ่งเป็นไมค์ช่อง insert ต่อกีตาร์เบสนะครับ ช่อง อะไรเนี่ย มอนิเตอร์นะครับ อ๋อ มอนิเตอร์เอาไว้ใช้สำหรับต่อลำโพงนะครับ มอนิเตอร์ใช้สำหรับต่อลำโพง ภายนอกนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดออกคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มีไกด์ให้ดูนะครับ ก็ไม่ถึงกับยากเท่าไหร่นะครับ ผมก็อธิบายด้านหลังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ โอเคนะครับ อ่ะกล้องมาโฟกัสแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ หลังเครื่องก็ดูไกด์ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราจะไล่จาก ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือไปขวานะครับ โอเคนะครับ ตัววงกลมๆนี้เอาไว้สำหรับ เพิ่มลดเสียง ที่มาจาก aux in นะครับ aux in ทางด้านหลังนะครับ หรือ บลูทูธนะครับ เสียงจากบลูทูธจากโทรศัพท์เครื่องนี้ผมได้ต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เสียงบลูทูธแล้วก็เสียง aux นะครับ คือไอ้วงกลมๆด้านซ้ายมือนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีสไลด์นะครับ สไลด์ตรงนี้นะครับ ก็คือสไลด์ไมค์หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือไมค์สองนะครับ ไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ ไมค์หนึ่งก็คือนี่ต่ออยู่สีเหลืองนี้นะครับ เพิ่มลดเพิ่มลดเพิ่มลดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือสวิตช์48 โวลต์นะครับ อันนี้คือสวิตช์เปิดบลูทูธนะครับ แสดงไฟสถานะของบลูทูธนะครับ ถัดมานะครับ ปุ่มวงกลมๆนะครับ จะปรับปุ่มโทนเสียงของไมค์นะครับ ก็จะมี low mid high นะครับ ผมจะปรับประมาณนี้นะครับ เสียงแหลมผมจะ boost ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 13นาฬิกา15นาฬิกา เสียง mid นะครับผมจะตัดลงไปประมาณ 11นาฬิกา แล้วก็เสียงเบสผมจะตัดลงไปประมาณ 10นาฬิกานะครับปรับไป 10นาฬิกาประมาณนี้นะครับ ช่อง Insert นะครับ ไว้ใช้สำหรับกีตาร์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้กีตาร์นะครับโอเค ให้รู้ไว้ช่อง Insert อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆกันกับช่องไมค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปุ่ม Pitch นะครับ Pitch ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มทำหน้าที่เสียงใหญ่กับเสียงเล็กนะครับ ถ้าหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ จะเป็นเสียงใหญ่นะครับ
ทวนเข็มจะเป็นเสียงใหญ่นะครับ
ตรงกลางคือเสียงปกติ หมุนไปทาง
ด้านขวาจะเป็น
เป็นเสียงแหลมๆเสียงเล็กลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ
โอเค ต่อไปก็มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ก็จะเป็นช่องของรูหูฟังนะครับนะเพิ่มลดลงได้นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าผมฟังมอนิเตอร์อยู่ผ่านสาย หูฟังตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะมี 2 ช่องนะครับ ช่องหูฟังมี 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ มี 2 ช่องเลย ถือว่า ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สามารถจัดรายการได้ 2 คนนะครับ โอเค ปุ่มกลมๆ ด้านขวามือตรงนี้ก็คือปุ่ม Volume Master นะครับ ผมจะเร่งไว้ที่ 13นาฬิกา15นาฬิกานะครับ ตำแหน่งบ่าย3นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ปุ่ม Master รวมนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่ม Volume ลูกบิดกลมๆ 3 อันสีดำตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มแรกก็คือปุ่ม Pad Volume Pad Volume ก็คือ Volume ไอ pad สีขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ Pad Volume สีขาวๆตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Diff นะครับ Diff อันนี้ 2 อันนี้จะเป็นใช้งานของ Reverb นะครับ ก็คือ Diff กับ Decay นะครับ Diff ก็คือหัวเสียงนะครับ Decay ก็คือหางเสียงนะครับ หางเสียงก็คือให้มันสะท้อนยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้คือความฟุ้งฟิ้งนะครับ Diff นะตรงนี้ คือเอฟเฟกถ้าใครใช้งานเครื่องเสียงกลางแจ้งอยู่จะเข้าใจอยู่นะครับเอฟเฟกศัพท์นี้นะครับ แล้วก็ปุ่มที่สกรีนนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็น Reverb นะครับ Reverb ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนไปตามสีนะครับ มีหลายรูปแบบ ถ้าเป็นสี เหลืองๆส้มๆ แบบนี้นะครับ ถ้าในกล้องมันอาจจะไม่ชัดนะครับ สีออกเหลืองๆนะครับ เหมือน warm light สี warm light นะครับ มันจะเป็นแบบ original ก็คือไม่มีเอฟเฟกนะครับ ไม่มี reverb นะครับ ต่อไป สีฟ้า สีฟ้าเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ check one two three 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 สีชมพู สีชมพู check one two three สีแดงก็จะเป็น hall reverb นะครับ สีแดงเป็น hall reverb ดาสีเขียวเป็น Dali Dali แปลว่าอะไรผมก็ไม่ได้ดูนะครับ อันนี้เป็น room นะครับ room reverb สีน้ำเงินนะครับ room reverb original เป็นสีออกส้มๆเหลืองๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น sidechain นะครับ อ่านว่า sidechain กันนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ ถ้าเป็นในมิกเซอร์ของระบบ PA ก็จะเรียกว่า Auto Gain นะครับ Auto Gain หรือ Auto Mix นะครับเอาไว้ใช้สำหรับเวลาพูดไมค์ปุ๊บเสียงดนตรีมันจะเบาลงอัตโนมัตินะครับเอาไว้สำหรับพากย์เสียงหรือพากย์นิทานก็ได้นะครับหรือทำโฆษณาหรือทำโฆษณานะครับหรือพูดในช่วง ดีเจนะครับประมาณนั้นนะครับพูดแล้วเสียงเพลงดนตรีมันจะลดลงนะครับ ก็คือเราเปิดบลูทูธเข้ามานะครับเวลาพูดกดปุ่มนี้เวลาพูดปุ๊บเสียงบลูทูธมันก็จะเบาลงนะครับ ถ้าเราหยุดพูดปุ๊บเสียงดนตรีก็จะขึ้นมานั่นแหละครับคือ Auto Mix Auto Gain นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Music Only นะครับ Music Only ก็ไว้ใช้สำหรับตัดเสียงเพลง ใน YouTube หรือแหล่งต่างๆนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตัดเสียงเนื้อตัดเสียงคนร้องนะครับตัดเสียงคนร้องให้มันเป็นมีเฉพาะดนตรีอย่างเดียวนะครับประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Divest นะครับ Divest ก็ใช้ เฉพาะ เสียงไมค์นะครับก็คือเปิดเสียงไมค์แล้วก็ปิดดนตรีปิดทุกอย่างนะครับก็คือใช้ไมค์อย่างเดียวนะครับเสียงเวทนะ Divest นะครับ เปิดเฉพาะเสียงไมค์แล้วก็ ปิดเสียงดนตรีทุกอย่างนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็น Loopback นะครับ Loopback ก็คือปล่อยสัญญาณออกระบบ Live Streaming นะครับตรงนี้นะครับ Loopback นะครับ เปิดออกผ่านไลฟ์สดนะครับเปิดเสียงออกไลฟ์สดพูดง่ายๆครับพูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นปุ่ม denoise นะครับ denoise ก็คือตัดเสียง noise นั่นเองนะครับเสียง noise ก็คือเสียงพัดลมเสียงแอร์เสียงรบกวนต่างๆนะครับที่มีเบาๆเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้นะครับก็คือตัดเสียงลมเสียง รบกวนนั่นเองนะครับเสียง noise นะครับใครจะใช้ก็ได้นะครับ มันก็จะเงียบ ช่วยให้เราเงียบนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ผมจะเปิด noise นะครับอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาที่หน้าร้านผมนะครับอาจจะได้ยินเสียงพัดลมบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเสียงจะได้เป็นธรรมชาตินะครับ สี่ปุ่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม pad นะครับปุ่ม pad ด้านบนนะครับ ด้านบน ABC นี่นะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ1นาทีนะครับอันนี้คือเดานะครับเดา ก็คือผมได้ลองบันทึกเสียงลงไปแล้วนะครับก็จะมีโฆษณาไวตามิลแล้วก็มีดนตรีเล่านิทานแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแลคตาซอยงาดำนะครับตัว C แล้วก็ไอ้ปุ่มที่เป็นคล้ายๆกับรีไซเคิลนี่ก็คือปุ่มเล่นวน loop ของ ABC นี้นะครับให้เล่นวน loop ก็คือพูดง่ายๆตัวนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับบันทึกเสียงลงมาในช่อง pad นี้นะครับ ระยะความยาวอยู่ประมาณ1นาทีนะครับ ABC นี้นะครับประมาณ1นาทีนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่น่าจะเกิน1นาทีครึ่งนะครับผมอัดไป1นาทีครึ่งผมก็เห็นมันอัดไม่ได้ไม่เต็มนะครับอันน่าจะได้อยู่ประมาณ1นาทีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม pad นะครับ ปุ่ม pad ตัวนี้นะครับ ก็จะน่าจะได้อยู่ประมาณ 10 วิหรือ 12 วินะครับ ปุ่มนี้เอาไว้ใช้สำหรับเสียงตบมุก เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เสียงปรบมือ เสียงอะไรนะครับ ผมใส่เสียงปรบมือแล้วก็เสียงอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับ ผมลองใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เราต้องเพิ่ม volume pad นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้อยู่ประมาณ 15 นาฬิกาก็ได้นะครับ กดดู อันนี้คือเสียงตบมือ ประมาณนี้ อันนี้คือของเสียง โอเคนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ปุ่ม A นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังปุ่ม A นะครับ ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ
แลคตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตร
เดี๋ยวเราก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าปุ่ม A จะไปใช้กับอะไรนะครับ ฟังปุ่ม B ดูนะครับ อันนี้เป็นดนตรีที่เอาไว้ใช้สำหรับเล่านิทานนะครับ ผมก็ได้เอามาใส่นะครับ ผมลองดู เผื่อท่านผู้ชมจะเกิดไอเดียนะครับ ว่าทำพอดแคสต์เล่านิทานให้เด็กฟังก่อนนอนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปปุ่ม C ครับ
แลคตาซอยงาดำเข้ม ปรากฏการณ์ความหอมงาดำผสมผสานความเข้มเต็มรสชาติ มีเซซามีน วิตามิน และแร่ธาตุ 15 ชนิด แคลเซียมสูง น้ำตาลน้อยกว่าและ
อันนี้คือกดเล่นวนลูปนะครับ ก็คือโฆษณาจะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เส้นซ้ำไปเรื่อย คือเล่น ถ้าเรากดแบบนี้ก็คือเพลงแลคตาซอยงาดำก็จะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม
ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรากด A กับนี่แลคตาซอย 5 บาทก็จะเล่นวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมากดหยุดนะครับ มันก็จะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปิดดนตรีนิทาน แล้วก็เปิดลูปอย่างนี้ก็คือดนตรีนิทานจะเล่นลูปไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดพอมันไปถึงจุดสิ้นสุดมันก็จะกลับมาเล่นใหม่ให้เราอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ ท่านผู้ชมก็น่าจะเกิดไอเดียแล้วนะครับว่าจะนำเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาฟัง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัดตรงนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอหา sound effect ก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมได้เสียงแล้วนะครับเสียงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลบก่อนนะครับผมจะบันทึกไว้ช่อง pad ตัวนี้นะครับ ถ้ากระพริบเร็วๆแปลว่าลบนะครับ ถ้ากระพริบช้าๆแบบนี้นะครับนี่คือกดเล่นเลย โอเคครับประมาณนี้กดปล่อยกดหยุดนะครับ เรามาลองกดฟังเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงขึ้นมานะครับนี่คือกดเล่นเลย โอเคครับมีเสียงผมเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวกดลบทิ้งนะครับ กระพริบรัวๆคือกดลบนะครับเดี๋ยวผมเอาอัดเข้าไปใหม่นะครับ กด stop กด pause นะครับแล้วก็กดเลื่อนลูกศรมาด้านซ้ายนะครับแล้วก็มากดปุ่ม ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามากดเล่นดูนะครับ เพิ่มเสียงแพดขึ้นมาประมาณ15 นาฬิกานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงหัวเราะตัวนี้นะครับเข้ามาในช่องนี้นะครับถัดมานะครับ ผมกดลบก่อน โอเคนะครับลบแล้วนะครับ เตรียมพร้อมนะครับมือซ้ายกับมือขวาสัมพันธ์กันนะครับ กดซ้ายแล้วกดขวานะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ก็มาลองฟังกันดูนะครับเป็นแบบไหนนะครับกดซ้ายค้างนะครับเพื่อที่จะให้มันกระพริบกระพริบช้าๆนะครับถ้ากด ซ้ายค้างแล้วกระพริบเร็วๆคือมันจะลบนะครับประมาณนี้นะครับเราลองดูนะครับ โอเคครับ หลักการนะครับของ ABC Pad ก็เหมือนกันนะครับ กดค้างแช่ถ้ากระพริบเร็วๆแปลว่าลบนะครับ ถ้ากดค้าง แล้วกระพริบช้าๆแปลว่ากำลังจะบันทึกนะครับ ถ้ากด ทีเดียวนะครับก็คือกดเล่นนะครับ กดทีเดียวคือกดเล่นนะครับ
แลคตาซอยงาดำ
เดี๋ยวผมจะลองลบตัว B ออกดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูดีกว่า มันกระพริบเร็วๆนะสักแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะลบนานหน่อยเพราะว่ามันเขียนไปนานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโฆษณาของคุณเบลล่านะครับ ลองดูนะเอาตัวนี้ดู
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆ
นี่เนี่ยผมจำได้เคยดูในทีวีนะครับโอเคนะครับ มาเตรียมพร้อมนะครับ มือซ้ายกดค้างนะครับ มือขวากดเล่นนะครับ โอเคนะครับ 5 4 3 2 1 0 ไป
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆแซ่บ
กินกับลาบก็แซ่บกับน้ำพริกหนุ่มกลำ
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่า ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โฆษณาตะวันนะครับ ก็มาอยู่ในช่อง B แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มวอลลุ่มมาประมาณ 15 นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ กดเล่นนะครับ
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆแซ่บ
กินกับลาบก็แซ่บกับน้ำพริกหนุ่มกลำ
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่า ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือเป็นการเล่นโฆษณานะครับ ABC นะครับ เอาไว้สำหรับเล่นโฆษณาสำหรับแพดด้านล่างนะครับ8แพด เอาไว้ใช้สำหรับตบมุกสั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ฟังปุ่มชายเชนนะครับ ก็คือปุ่ม Auto Mix Auto Gain นั่นเองนะครับ ก็คือปุ่มลดเสียงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ดนตรีพิณนะครับ ดนตรีพิณ ด้านวงกลมซ้ายมือนะครับ จะเป็นวอลลุ่มของบลูทูธนะครับ เราจะคอประมาณนี้นะครับ ส่วนเราก็จะมาเปิดชายเชนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาพบกับ DJ Air นะครับ หนุ่มอุบลคนโกครับผม ก็ขอกราบพี่น้องนะครับกราบสวัสดีพี่น้องยามแลงนะครับ สุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ สำหรับผู้ที่ลงไห้ลงท่งแล้วเบียกแล้วการแล้วงานนะครับก็มาฟังไลฟ์สดกันนะครับผม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทางแฟนเพจหรือก็ทาง YouTube นะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่จะขอเพลงนะครับอยากฟังผลงานเพลงใดก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผม เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ก็การใช้งานก็ท่านผู้ชมก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ว่าเจ้าเครื่อง Maono นะครับ Maono AU-AME2 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะไปประยุกต์ใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งนี้นะครับหากวิดีโอนะครับมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่ชัดนะครับ หรือโฟกัสไม่คล่องนะครับ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ผมใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ยิงสาย USB Type C เข้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือเสียง ออกจากไมค์นะครับ Shure SM58 นะครับ มาเข้าสายสีเหลืองตรงนี้นะครับ สายสีเหลืองตรงนี้เข้านี่วนวนวนนะครับ แล้วก็มาออกเส้นสีดำนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ บันทึกด้วยโปรแกรม OBS นะครับ เสียงก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเอากล้อง DSLR มาถ่ายนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่อยากตั้งกล้องตั้งอะไรนะครับ วันนี้ขี้เกียจด้วยนะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้อคลิปก็ อาจจะแตกต่างจากท่านอื่นไปนะครับ อาจจะแตกต่างจากท่านอื่นไปนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะเป็นเครื่องมือสองนะครับ ผมจะขายให้ไม่แพงนะ ผมก็ได้มาไม่แพงเท่าไหร่ ผมก็ขายไปตามราคา กลไกของตลาดนะครับ มือสองนะครับราคาผมจะให้ไว้ให้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ เป็นสินค้ามือสองมีชิ้นเดียวนะครับ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็คือโอนแล้วก็ส่งนะครับ มีค่าจัดส่งเอา100แล้วกันนะครับ100 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 100 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าสินค้าเดี๋ยวผมจะทิ้งมาให้ทางคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ